ดวงชะตานะครับ ประจำวันนี้นะครับ มีดังนี้นะครับ อาจารย์จะมีไพ่ให้เลือกอยู่ประมาณ 3 ชุดนะครับ ระหว่างชุดที่ 1 ครับ แล้วก็ชุดที่ 2 ครับ แล้วก็ชุดที่ 3 นะครับ ลองเลือกดูนะครับ 1 2 3 คุณจะเลือกไพ่ชุดไหนดีนะครับ พอเสร็จแล้วก็เลือกเปิดไพ่เลยนะครับสำหรับดวงชะตาประจำวันนี้คนที่เปิดไพ่เลือกชุดที่ 1 นะครับ ดวงชะตาเป็นยังไงบ้าง โดยรวมนะครับมีโอกาส work โคตรมากแล้วก็ไปได้สวยสุดๆเลยนะครับ โดยรวมก็ถือว่าค่อนข้างยอดเยี่ยมมากครับ ขอเพียงคุณวางแผนให้ดีครับ วางจิตใจให้มั่นคงมีเป้าหมาย รับรองโคตรเลิศมากเลยครับตัวเองมั่นคงดีนะ โดยรวมถือว่าดีมากตามที่อาจารย์บอกเมื่อกี้นะจ๊ะโอเค มาที่ดวงชะตาประจำวันนี้ผมที่เลือกไพ่ที่สอบเป็นยังไงบ้างครับ ก็ได้เปิดได้ไพ่ใบแรกก็กามเทพนะครับพระแม่ลักษมีแล้วก็โมลานะครับ ก็ดวงชะตาช่วงนี้นะครับ มันก็อาจจะมีอะไรที่ไปได้สวยอยู่เหมือนกันนะ แต่สีอย่างเดียวหน่อยเพราะความรักอาจจะไม่ค่อยสมหวังบ้างโดนหักอกบ้างโดนหลอกหน่อยนะครับ แต่ที่อยากให้ดีขึ้นอย่างแรก คุณต้องภาพลักษณ์ดีนิดนึงครับ แล้วก็มีภาพลักษณ์ที่ดูดี แล้วก็มุกอ่อนความรักให้เป็นแล้วจะดีขึ้นนะในระดับหนึ่ง นะครับ มาที่ดวงชะตาประจำวันนี้ของคนที่เลือกไพ่ที่3เป็นไงบ้างครับ เปิดได้ไพ่ธุรการออกรบนะครับใบแรก นางสีดาต่อไปครับ แล้วก็ พระพายครับดวงชะตาเป็นยังไงบ้างครับดวงชะตาช่วงนี้อาจจะ drop ไปบ้างนะครับ อาจจะไม่ดีไปบ้างพอสมควรนะครับ เพราะว่ามีแต่ไพ่เสียเลยเนอะแต่ที่อยากให้ดีขึ้นคุณก็อย่าทำตามใจอารมณ์ตัวเองแล้วกันครับ แล้วก็อย่าง2นะครับคุณต้องภาพลักษณ์ดีอย่าเครียดง่าย แล้วอย่าง3คุณต้อง balance อารมณ์ให้เป็นครับแล้วก็เก่งออนไลน์ถ้าคุณปรับตามนี้จะค่อยดีขึ้นนะครับ อย่างค่อยเป็นค่อยไป แต่หน้าไพ่นะครับ อาจจะหนักไปบ้าง แต่ถ้าปรับตามนี้จะดีขึ้นครับ แต่ยังไงก็เป็นกำลังใจให้สู้ๆแล้วกันนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ข้อมูลก็จะมี ประมาณนี้ครับ ส่วนดวงชะตาไพ่ที่เด่นสุด 1 2 3ไพ่เด่นสุดเนาะอาจารย์ตีเป็นไพ่ชุดที่1นะครับ เด่นสุดก็แค่นี้ครับเดี๋ยวละครับผมอาจารย์ จีรพัชน์ จิรปรัชญากรณ์หมอดู วิธีวันนี้สวัสดีครับ